Hi แฝดชื่อบุ๋มบิ๋มกับบุ๋มบิ๋ม ชื่อบุ๋มกับบิ๋มแฝดบุ๋มแฝดบิ๋มอันยอง อันยอง ทุกคนค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปตะลุยร้านดังที่ว่าเด็ดที่เขาใหญ่กันค่ะ คือเนื่องความที่เขาใหญ่นั้นมีร้านดังเยอะมาก แล้วก็อยากคือไม่เคยไปสักร้านเลยจริงๆ ด้วยความสัตย์จริงไม่ได้มาเขาใหญ่นานมาก แต่ด้วยความที่ปีนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศไงก็เลยแบบขอตะลุยหน่อยสิหน้าหนาวก็ต้องเขาใหญ่สิ ก็เลยขอเอาตัวไปลองร้านดังที่เขาว่าเด็ดกันค่ะว่าอร่อยขนาดไหนขอมาลองชิมหน่อย และร้านแรกค่ะที่เรามากันคือเป็นร้านดังมากๆๆๆตอนนี้ ก็คือร้านตาวีฟาร์มนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือพิมต้องโทรเบอร์ใน Google อะแล้วโทรมาถามเขาว่าแบบมีวันเวลาไหนว่างให้เราเข้ามากินได้บ้างค่ะ เป็นไงก็ลองโทรมากันดูค่ะ ตอนนี้ค่ะ ไปชิมกันค่ะว่าผักที่นี่สดขนาดไหน Let's go ตอนนี้พี่ต่อพาหนูลงจากนี่ก่อน <laughs> ไปค่ะ ไปกินกัน ตอนนี้สั่งน้ำสกัดเย็นไป 4 ชนิดเขามี 4 แบบแหละ ก็สั่งไป 4 แบบเลย ชอบกินน้ำสกัดเย็นค่ะ รู้สึกว่าเขาบอกว่า 1 แก้วได้ผัก ครึ่งกิโลใช่ไหมผักผลไม้ครึ่งกิโลฉันก็บอกโอเคจัดชอบ และตอนนี้ค่ะบิ๊มอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตาวีฟาร์มที่เป็นที่ถ่ายละครเนาะเรื่องมนต์รักผักขยงของช่อง 3 แต่ที่มาเนี่ยเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันเขาบอกว่าผักที่นี่สดจริงๆบิมให้ลองมากินมันกรอบอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่เขาปลูกผักเองแหละเขาเหมือนกับเขาเจ้าของเป็นคนที่ทำงานในเมืองกรุงแล้วก็แบบอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาที่เขาใหญ่มาทำปลูกผักแล้วก็ทำร้านอาหารขายค่ะเขาบอกว่าร้านนี้คือเป็นแบบ homemade ทำกับข้าวสไตล์ที่บ้านกินแล้วก็ใช้ผักในสวนมาทำอาหารแล้วก็ห้ามเร่งค่อยๆทำค่อยๆกินให้นั่งชมวิวไปแล้วค่อยๆกินจ้ะฉันนั้นด้วยความที่ชอบกินผักคือทุกคนอาจจะดูไม่ภาพลักษณ์อาจจะไม่เหมือนนะคะแต่ดิฉันชอบกินผักค่ะทุกคนค่ะขอชิมน้ำสกัดเย็นก่อน คือน้ำสกัดเย็นเขาบอกห้ามทิ้งไว้นาน เดี๋ยวคุณค่าสารอาหารมันจะหายเนาะ วิธีสกัดเย็นก็คือสกัดทำให้คุณค่าสารอาหารมันยังคงอยู่ครบถ้วนอ่ะ แก้วแรก แก้วนี้แครอทแอปเปิลสับปะรดจ้า มันก็หวานแหละ คือเขาบอกเขาไม่ใส่น้ำตาลเลย มันก็เป็นหวานธรรมชาติของสับปะรด อร่อย นี่กินแครอทอ่อนๆ แล้วกินสับปะรด ต่อไปสีเหลือง ขิงแอปเปิลเขียวสับปะรด อ๋อเขาใส่สับปะรดในการทำให้มันหวานเนาะส่วนใหญ่ คนนี้อร่อยกลิ่นขิงกลิ่นสับปะรดมันเข้ากันมาก แต่ชัดสุดคือกลิ่นขิงแหละแล้วมันได้ความหวานจากแอปเปิลเขียวกับสับปะรดอร่อย ต่อมาสีแดง บีทรูทแอปเปิลเขียวแล้วก็แกนสับปะรดค่ะ คนนี้กลิ่นบีทรูทชัด ฉันว่ากลิ่นเขียวคนนี้เยอะที่สุดสำหรับตัวเองนะ ถ้าหวานนะสีเหลืองหวานสุดตอนนี้แต่คนนี้ก็หวานอ่อนๆกินง่ายอ่ะไม่กินยากสักตัวเทียบกับน้ำผักที่บ้านแล้วก็คือน้ำผักที่บ้านก็คือที่สุดทาง advance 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 ของ advance สีเขียวค่ะ เคลแอปเปิลเขียวแล้วแกนสับปะรดเหมือนกัน กลิ่นวันนี้โหดเหมือนกันนะ อันนี้หวานสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นเขียวๆของเคลขึ้นมานิดหนึ่ง วิธีการกินก็คือค่อยๆกิน ดื่มแล้วก็ให้แบบสารอาหารมาลงสู่ร่าง ใดๆคือสี่ตัวกินง่ายทุกตัวค่ะแม่ เป็นหวานนำทุกตัวแหละแต่เป็นหวานจากสับปะรดอะกับแอปเปิ้ล ถ้าถามว่าชอบตัวไหนที่สุด ชอบ สีเหลืองเราชอบสีเหลืองรู้สึกว่าขิงกับสับปะรดมันแบบมันหอมมันอร่อยแหละชอบอะ ไม่สีเหลืองก็สีส้มชอบทั้งสองนี้ค่ะ พอที่นี่ปลูกผักเองค่ะก็เลยอยากกินผักสดก็คือสั่งซีซ่าสลัดที่เป็น signature ของที่นี่มากินเลย กลิ่นหอมมากน้ำซีซ่านะที่ชอบน้ำซีซ่าที่ชอบจะเป็นเค็มเปรี้ยว เอาว่าไม่ได้ข้อดีคือเขาบอกว่าที่นี่มีแม่ครัวคนเดียวฉะนั้นอาหารจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่ช้าเท่าที่คิดแล้วก็อันเนี้ยเห็นเลยว่าสลัดทุกใบอะ น้ำสลัดเขาคลุกแบบคลุกทั่วจริงๆอะบางเจ้ามันจะราดข้างบนมาใช่ป่ะแล้วข้างในก็ยังไม่ถึงน้ำอันนี้คือทุกใบเห็นเลยว่าแบบซอสมันคลุกทั่วกินแล้วนะคะ ผักสดน้ำสลัดจะเป็นแนวมันๆครีมๆอมหวานนิดๆเค็มหน่อยๆ ถามว่าผักสดจริงไหมสดจริงกรอบข้างบนเขาโรยด้วยชีสเนาะกับเบคอนเบคอนก็เจียวมาแบบหอมแหละคือถ้ากินโดนชีสกับเบคอนก็อร่อยก็มีกลิ่นแบบ texture ให้มันแบบล้ำลึกขึ้นอร่อยดี แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้ยอย่างเงี้ยนึกออกปะสำหรับฉันนะใช่ค่ะแต่สลัดก็คือสลัดค่ะทุกคนค่ะ ใดๆคือผักสดค่ะสดจริง แต่พอโดนเบคอนแล้วคือเบคอนคือดีมากกรอบไปที่สุด คือตอนแรกฉันสั่งสองอย่างพี่เขาแบบหิวมากไหมหิวไม่มากไม่ต้องสั่งเยอะฉันก็แบบก็ไม่มากอะขำๆอะไรเงี้ยเขาบอกแค่นี้พอแล้วพระจานเขาใหญ่แล้วใหญ่จริงดูดิเท่าหน้า ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอันนี้เป็นผักเคลอยู่บนขนมปังฝรั่งเศสเนาะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยชีส เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่ไม่ค่อยกรอบ เดาว่าเพราะน้ำจากผักเคลที่สับอยู่ข้างบนอ่ะมันไหลลงไปแหละมันก็เลยค่อนข้างนิ่ม texture ตรงกลางจะเป็นผักเคล ยอดมันก้านมันเนาะจะมีความคล้ายๆคะน้าซอยๆก็จะกรอบๆตรงยอดแล้วก็ตรงใบก็จะมีความเป็นแบบผักอ่ะก็จะมีกลิ่นเคลขึ้นนิดนึงอาจจะกลิ่นเขียวฉันว่าคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นเขียวอาจจะต้องแบบระวังเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแดงอ่ะแล้วข้างในก็จะเป็นรสชาติเค็มอ่อนๆแล้วก็อมหวาน ข้างบนท็อปปิ้งด้วยชีสมีสับปะรดตัดหวานนิดหน่อย แต่รสชาติค่อนข้างอ่อนเขาเลยเสิร์ฟมากับนี่ค่ะซอส ขอลองกินแบบกับซอสหน่อย แบบราดซอสแล้ว ซอสมีกลิ่นคล้ายๆแบบ Thousand Island ก็กลิ่นพริกกลิ่นครีมเนี่ยเขาเรียกว่าซอสพิซซ่าเว้ย ซึ่งพอราดลงไปอ่ะ ก็ feeling พิซซ่าจริงๆก็แบบโอเคเข้าใจได้ feeling ซอสพิซซ่าแหละค่ะ
เคลคืออะไรตะคะต่างจากคะน้ายังไง
Kale ก็คือผัก superfood อย่างหนึ่งที่เราว่ามันเป็นญาติกับน้องคะน้ามันก็จะมีหลายสีแหละมีสีม่วงสีเขียวอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ประเทศที่เอามาอย่างตรงเนี้ยเขาบอกว่าใช้ kale จากเคนยานะคะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่คือ kale เนี่ยจุดเด่นคือมันเป็น superfood มันเป็นผักที่มีสารอาหารเยอะมากๆๆๆๆไปเปิดเลยค่ะ Google ขึ้น10หน้ากระดาษ kale อ่ะกินแล้วก็จะดีกับร่างกายแหละแต่โดยรวมอาหารร้านนี้เราว่ามีความธรรมชาติบำบัดบัญชันอยู่ แต่ถ้าถามว่าจานไหนชอบน้ำผักรู้สึกว่าก็อร่อยดีอย่างเงี้ยชอบอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดแก้วนึงแทนผักไปครึ่งกิโลก็คือดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Dairy Home ค่ะ ซึ่งจริงๆมันเกิดจากการเพราะว่าฉันขับผ่าน แล้วก็มีความแบบสะดุ้งปุ๊บขึ้นมาว่าอยากกิน Jersey Milk Cream Top ที่แบบคือไม่เคยได้กินต้องพูดตรงนี้ว่าอยากกินมากๆ แล้วก็ตามหาน้องมานานแต่ขี้เกียจกดสั่งเพราะมันต้องส่งถังเยอะนิดนึงถึงจะคุ้มค่าส่งตอนนี้ผ่านมาก็เลยแบบแวะมาแกวะ พี่ต่อบอกจะหมดหรือเปล่าปรากฏวันนี้ไม่หมดค่ะเพราะว่าวันธรรมดานะคะโชคดีไปแม่ ก็บอกว่าเป็นน้ำนมชนิดพิเศษจากสายพันธุ์โคเจอร์ซี่ ที่เป็นพันธุ์ที่ให้ไขมันมากที่สุด ดูดิ แล้วมันเขียนอย่างนี้ฉันก็เลยแบบตายแล้วมันต้องมันมากๆกินแล้วครับ โอ้โห นี่มันวิปปิ้งครีมแล้วอะแล้ว texture มันคือเทไม่ลงอ่ะ อ๋อเขาถึงใช้คำว่ามีคำ
ใช่เขาบอกว่ามันเป็น
cream top เพราะว่าข้างบนคือจะมีครีมอยู่ใช่ไหมฉันเห็นอยู่
ครีมท็อป อู้
มันมากๆหอมนมมากๆด้วยอ่ะ คือดี อันเนี้ยเห็นแล้วตกใจไขมันทั้งหมด 37% โหนี่มันเท่าวิปปิ้งครีมแบบ light แล้วอะจริงๆโหดมาก แม่ตอน test นมตอนนี้ใช่ป่ะบางตัวมันจะมีความอมหวานที่คอตัวนี้ไม่ค่อยอมหวานแต่ว่าความมันความคลักคือมันคลักจริงๆอะ มันไม่ใช่ความเหนียวหนืดของนมไม่ซ้ำมันคือความคลักของการจะเป็นครีมแล้วอะอร่อยมาก
ดูดไม่ขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ร้านข้าวหอมโภชนา 505 ค่ะเป็นร้านที่โด่งดังมากๆตอนนี้แล้วตอนที่ฉันบอกว่าฉันอยากกินแบบผัดเผ็ดหมูป่าขอบคุณค่ะทุกคนก็บอกว่าร้านนี้แซ่บอีหลีฉันก็เลยแบบโอเคจัดขอมาลองหน่อยสั่งตัวนี้สั่งแค่2อย่างเพราะว่ากินแบบรีบมารีบไปอ่ะร้านเยอะมากจริงๆเนาะ ก็สั่งผัดกะเพราเนื้อน่องลายกับแกงป่าเนื้อน่องลายมาค่ะฉันชอบเนื้อไง ขอลองหน่อยซิว่าแซ่บอีหลีบอ สำหรับบิ๊มกะเพราก็รู้สึกว่าโอเคก็หอมเครื่องแหละแต่ว่าก็แบบไม่ได้ขนาดแบบ the must ตัวแต่ต้องยอมรับว่าเนื้อเขาดีกะเพราเขาจะออกรสแบบกลมกล่อมหวานเค็ม มีความนัวๆอยู่เนื้อก็นุ่มใช้ได้ค่ะก็เป็นเนื้อน่องลายอ่ะแต่เราว่ามันก็ส่วนตัวยังรู้สึกว่าขอมาลองเฉยๆแต่ไม่ได้คิดว่าแบบไม่ได้แบบอู้อย่างนั้นอ่ะขอชิมแกงปลาต่อ เครื่องหอมเลย แล้วก็เข้มข้นอ่ะมีความแบบเครื่องแกงถึงแกงปลาอร่อยมาก ดีค่ะขอราดข้าว แต่คือเนื้อเขาต้มดีนะเขามีความแบบพอไปต้มแล้วเนื้อมันแบบนุ่มมากๆอยู่อ่ะอร่อยดีขอชิมตัวหน่อไม้กรอบค่ะชิ้นใหญ่กินแล้วยังมีกลิ่นของหน่อไม้สดอยู่นิดนึงอ่ะเหมือนเขาต้มให้กรอบมากๆอยู่ แล้วแกงป่าอร่อยมากที่สำคัญสมกับที่ชื่อร้านนะคะข้าวหอมโภชนาใช่ไหมเพราะข้าวเขาว่านุ่ม คือโอเคแหละมันไม่เดี่ยนนุ่มๆดับกับข้าวใหม่แต่ว่าก็ถือว่าข้าวเขานุ่มใช้ได้กินกับแกงแล้วคืออร่อยมากเข้ากันดี แต่ร้านนี้ก็จะมี feel แบบนักท่องเที่ยวนิดนึงเนาะเมนูก็จะมีเมนูภาษาจีนเดาว่าแต่ก่อนคนจีนคงมาเยอะมากอย่างหม้อเนี่ยฉันก็ชอบนะเขามีการทำแบบแกงป่าใส่หม้อให้มันดูเป็นเหมือนกับทำที่บ้าน home cooking ก็น่ารักเลย
ไม่เผ็ดมากกินอีก3 คำคือไฟออกปากพ่นไฟได้เลยอะแต่มันแซ่บนะมันอร่อยแต่ว่า ไม่ไหวจริงๆยอมแพ้แต่เนื้อดีค่ะเนื้อนิ่มนุ่มเนื้อที่ดือ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่อีกร้านหนึ่งที่โด่งดังมากๆๆๆๆๆๆในเขาใหญ่ดังแบบดังมากไม่ไหวแล้วอ่ะคือถ้าตั้งโพสก็คือตอนเนี้ยทั้ง list อะทุกคนจะบอกนีน่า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  ไปค่ะไปลองดิฉันจองอาหารไปแล้วทั้งหมด4จานด้วยกัน let's go ต้องจองมาก่อนนะคะจองผ่านค่ะวิธีการมากินร้านนี้คือจองผ่าน Facebook บอกมากี่คนและระบุอาหารให้ครบระบุจานข้าวด้วยว่าต้องการข้าวกี่จานค่ะ ตามนั้นค่ะไปค่ะไปกินกัน สวยงาม ที่เขาใหญ่นี่คือร้านมันสวยงามทุกร้านเลย สั่งอาหารไปแล้วค่ะที่สั่งก็จะมีหมูกะปิพี่ต่อไม่กินกะปิมีสั่งทั้งหมด4เมนูมี3ชั้นทอดกะปิฟักทองไข่เค็มกะหล่ำน้ำปลาและแกงไตปลาจ้าแล้วก็บอกคัสตาร์ดอร่อยเดี๋ยวลองชิมคัสตาร์ดค่ะ ตอนนี้รออาหารมาเสิร์ฟ ค่ะ แล้วตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ สิ่งแรกที่ทุกคนแบบในคอมเมนต์บอกว่า the must ที่คุณต้องกินก็คือฟักทองญี่ปุ่นทอดคลุกไข่เค็ม ฉันก็เลยแบบต้องสั่งผมว่าจานใหญ่กว่าที่คิดนะ นี่ไงเป็นออเดิร์ฟมา จะเห็นข้างบนเลยข้างบนจะมี texture แป้งที่กรอบแล้วก็ไข่เค็ม ดีคือหนึ่ง ฟักทองเขาเป็นฟักทองญี่ปุ่นเนาะมันจะมีความหวานฟักทองไทยเนื้อมันจะแบบรูปมันจะเล็กกว่าเนื้อมันจะหวานกว่า แล้วก็แบบ หนูชอบฉันชอบมันก็พอเนื้ออมหวานปั๊บเนี่ยทางร้านเขาเอาไปทอดกับแป้งใช้แป้งทอดแป้งก็จะกรอบมากๆและ บนแป้งที่กรอบและฟักทองเนื้อฟักทองที่หวานจะมีความไข่เค็มและความมันมาตัดชึบอย่างเงี้ยซึ่งอร่อยดี นั่นกินเสร็จเนี่ยกลิ่นที่เหลืออยู่มันจะเป็นกลิ่นแป้งกับไข่เค็มอ่ะกลิ่นแป้งทอดหอมๆแล้วก็กลิ่นไข่เค็มจางๆอยู่ในจมูกซึ่งอร่อยอร่อยเลยค่ะชอบ ดี แต่ชอบที่แป้งเขากรอบจริงๆเว้ยตอนแรกเห็นว่าแบบเอ๊ะแป้งอาจจะไม่กรอบปรากฏแป้งเขากรอบไปทั้งหมด texture มันเลย ไปอย่างเงี้ยแล้วค่อยนิ่มๆตรงกลาง ลองพยายาม blend มันในปากอ่ะ ก็ดีนะมันจะมีความหวานๆเค็มๆมันๆอยู่อ่ะ สายมันอ่ะชอบเลยแต่คิดว่าทั้งจานคนเดียวก็จะเลี่ยนต้องแบ่งกันกินหลายๆคนนะคะ ต่อมากินแกงไตปลาจ้ะ แกงไตปลาคืออะไรแกงไตปลาก็คือแกงที่มันมีไตของปลาทูลงไปน้ำมันจะข้นๆคลักๆผสมกับกะปินิดนึงแล้วก็ มีปลาทูแปะอยู่ข้างบนซึ่งปลาทูร้านนี้คือเขาทำเป็นชิ้นแบบชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยนะแล้วเลาะก้างให้เรียบร้อยพี่ต่อก็มีความแบบอุ๊ยดีจังเป็นคนแกะปลาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ฟักทองเขาดูฟักทองญี่ปุ่นนะเธอชิ้นมันใหญ่แล้วมันสีมันแบบสีมันไม่เหมือนฟักทองธรรมดาสีมันจะอาราอารามน้ำดูข้นมากๆมาราดข้าวค่ะ เค็มมาก หน่อไม้ในแกงคือกรอบมากทำได้ดีอะเครื่องแกงหอมแบบเข้มข้นจัดจ้านหอมเลย คิดว่าถ้าตัดหวานของฟักทองมันต้องดีมากมา ฉันพูดกับพี่ต่อบอกว่าทำไมเนื้อเขาเป็นปลาทูอินโดอะ ถ้าคนได้ดูคลิปก่อนคลิปนี้จะได้ดูแหละเป็นเทปอาหารฤดูฝนฉันเพิ่งชื่นชมปลาทูไทยกับปลาทูอินโดไปแต่อันนี้น่าจะเป็นปลาทูอินโดคิดว่าเพราะเนื้อมันค่อนข้างแข็งกว่าปลาทูไทยนิดนึงแต่คนชอบก็ชอบแหละมันจะแบบเด้งๆกว่านะ ใส่ combination แล้วค่ะเป็นปลาทูกับเป็นฟักทองค่ะ น้ำมันข้นจริงๆอ่ะดูดิ กินคู่กับฟักทองคือดีมาก รสแกงมันเผ็ดเค็มเนาะพอมีสิ่งหวานมาตัดนิดนึงอ่ะมันก็กลมกล่อมขึ้นอร่อยหอมกลิ่นข่าตะไคร้มากหอมกลิ่นชัดมากแต่คือ เค็มมาก แล้วก็รสจัดเผ็ดเผ็ดมากๆอยู่แต่ก็แกงไตปลานะเข้าใจที่มันต้องเผ็ด เผ็ดมากขอกินหมูกะปิช่วยตัดเผ็ดหมูกะปิเราอ่านที่เขาเขียนเขาบอกว่าเขาเอาหมูไปหมักกะปิไว้ก่อนให้มันเข้าเนื้อแล้วค่อยเอามาทอด คิดเองว่าจะตัดเผ็ดได้ดี เนื้อข้างในอ่ะมันจะมีความหมูเค็มอมหวานหวานค่อนข้างนำแหละแล้วก็ หอมกลิ่นกะปิจางๆใดๆคือแป้งข้างนอกที่ชุบทอดมาก็คือกรอบนุ่มไปทั้งหมดแหละ โอเค ตัดเผ็ดได้ดีจ้าต่อไปกะหล่ำน้ำปลา ผักกรอบมากผัดแบบผักรู้ว่าผักสดอะผักมีความอมหวานในเนื้อผักแต่น้ำที่ผัดมาก็จะมีความแบบหวานเค็มนะนัวๆก็โอเคแหละมีความน้ำมันไม่เชิงน้ำมันหอยหรอกมันมีแบบมีความหวานอมเค็มน้อยๆเค็มหอมซีอิ๊วอะ แล้วก็มันๆนิดนึง สำหรับแต่ส่วนตัวยังเฉยๆ ที่ชอบที่สุดของร้านนี้ยังไงก็ยังเป็นฟักทองจริงๆเลยทุกคนฟักทองไข่เค็มอร่อยจริงค่ะ แล้วว่าร้านเนี้ยคือเขาจะเป็นแนวสไตล์แบบอาหารทำกินในบ้านอะแต่แค่ว่าเขาจุดเด่นเขาน่าจะเป็นการแบบ จังหวะในการทอดหรือจังหวะในการผัดอะไรเงี้ยเขาทำได้ดีอะอย่างเนื้อผักกะหล่ำเนี่ยก็คือไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปกำลังดีมีความกรอบของเนื้อผักแต่ว่าก็แบบไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวอย่างเงี้ยแล้วว่าจังหวะเขาเก่ง ขอขนมหวานร้านป่าค่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าคาราเมลคัสตาร์ดร้านนี้คือเด็ด มาแต่เมื่อกี้ตัดแล้วเห็นแล้ว texture มันไม่เหมือนพุดดิ้งญี่ปุ่นพุดดิ้งญี่ปุ่นจะเบากว่าความแตกต่างระหว่างคาราเมลคัสตาร์ดกับพุดดิ้งญี่ปุ่นนะคะจริงๆมันคือขนมใกล้ๆกันเป็นพี่น้องกันคาราเมลคัสตาร์ดส่วนใหญ่จะใช้ไข่แดงมากกว่าพุดดิ้งมันก็จะหนักกว่าถ้าเป็นพุดดิ้งมันก็จะไข่แดงน้อยหน่อยไข่ขาวเยอะหน่อยเวลามันก็จะเนื้อแบบดึงๆมากกว่า กินแล้วค่ะ อันนี้อร่อยจริงอันเนื้อเหมือนคุณแม่ทำเป็นเนื้อที่ชอบมากๆเลย หนึ่ง เนื้อเขาเนียนไม่มีรูอากาศข้างในสองเนื้อเขาหนักเนื้อเขา rich เข้มข้นอ่ะเฮ้ยอันนี้อร่อยเลยชอบถ้าในวันนี้ทั้งหมด ที่หนึ่ง คือคนนี้ที่สองคือฟักทองค่ะชอบมากเฮ้ยอันนี้อร่อยมากแล้วก็ข้างบนอ่ะข้างหน้าก็มีมะพร้าวคาราเมลคัสตาร์ดเป็นถ้วยเนาะแซะปุ๊บพลิกคว่ำแต่เหมือนตรงข้างบนก่อนแซะมันจะมีหน้ามะพร้าวอยู่ก็กรุบๆดีอร่อยดี ถามว่าหวานไหมหวานปกติค่ะหวานคนปกติ กินแล้วค่ะ เนี่ย แต่เนื้อเขาแบบดีมากจริงๆอ่ะ rich เลยอ่ะ อร่อย ตอนนี้นะคะ อยู่กันที่ร้าน Sireena ที่ บล็อกเน็ตบล็อกเกอร์ใน IG ทุกคนบอกว่าอร่อยมาก ก็เลยแบบต้องมาตามซึ่งตอนนี้จริงๆอ่ะเราเห็นร้านเขาเปิดที่พระโขนงแล้วแหละ แต่ว่าไหนๆก็มาเขาใหญ่แหละ ก็เลยแบบ ขอลองมากินสาขาแม่ดูว่า ยังไง แต่เมนูดังก็คือพิซซ่าทรัฟเฟิลเนาะกับตัวสปาเกตตี้หมึกดำสั่งสองอย่างนี่ค่ะ มาลองชิม ตื่นเต้นนะเนี่ยนี่คือร้านนี้ต้องโทรมาจองเพราะเมื่อกี้เห็นคน walk in ละเขาบอกว่าไม่ได้วันนี้เต็ม อาจจะด้วยวันเสาร์ด้วยแหละ ถ้าวันธรรมดาน่าจะได้อยู่ ไงลองดูค่ะ จริงๆฉันอะส่งสายสืบ คือจะมีน้องที่อยู่แถวนี้ใช่ป่ะส่งให้เขามาลองละเขาก็บอกเอ้ยสปาเกตตี้ดีจริง แต่วันนั้นเขามาพิซซ่าหมด ฉันก็เลยแบบตอนแรกจองมาตอนโทรมาจองแล้วพี่เขาบอกว่าไม่ต้องจองเยอะ <laughs> ฉันก็โอเคงั้นไม่จอง แต่
เขาด่าเธอหรือเปล่า
เขาไม่รู้ด่าหนูหรือเปล่าไม่รู้แต่หนูไม่จองเพราะพี่เขาบอกมันเยอะไง แต่ว่าไม่หมดก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวรอชิม ออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟ ข้าวของมันก็จะเอากรอบๆข้างนอกนุ่มๆข้างในนิดนึงกินเล่นๆอ่ะเค็มหน่อยๆอ่ะ ไม่ได้มัน กลิ่นอะไรขนาดนั้นนะไม่รู้เขาทำกระเทียมบ้างหรือยังไงมันแบบกลิ่นไม่ได้ชัดอ่ะเอาไปให้เพื่อนแหละกินแล้วมันขำ พิซซ่าทรัฟเฟิลที่อยากกินมาหลายวันละ happy แล้วไปต่อ
กลับบ้านด้วยความ เบิกบานใจค่ะ
เฮ้ยนั่นหลับฝันดีค่ะ อ่ะรสชาติก็คือฉันว่ามัน simple คนเลยชอบเยอะมันมีแป้งพิซซ่าบางกรอบค่ะ เพทาด้วย paste ทรัฟเฟิลเนาะโปะด้วย ชีสแล้วก็เห็ดแชมปิญองแค่นั้นเลยนั่นคือรสชาติของนางจริงๆก็มีแค่นั้นจริงๆอ่ะมันก็จะออกเค็มๆมันๆชีสแล้วก็หอมทรัฟเฟิลแค่นั้นค่ะเป็นความ simple อยู่อะแต่ว่ามันคงอร่อยแบบ simple นะเธอฉันว่ามันก็เข้าถึงง่ายอะ วิธีการกินสปาเกตตี้หมึกดำให้ฟันไม่เลอะ เอาเข้าไปให้ลึกที่สุดและกัดห้ามโดนฟันข้างนอกไม่งั้นฟันข้างนอกจะดำปิดปี สปาเกตตี้อร่อย เส้น al dente หนุบหนับแล้วก็ปลาหมึกสดผัดมาแบบมันจะมันจากหมึกน้ำหมึกมันจะมีความมันเนาะแล้วก็อมเค็มนิดนึง แล้วก็เผ็ดจากพริกนิดนึง ก็ดีทำให้ไม่ค่อยเลี่ยนส่วนตัวถ้าชอบนะชอบสปาเกตตี้มากกว่าพิซซ่า พิซซ่ารู้สึกว่าอยากได้แป้งที่มันแบบหนุบหนับกว่านี้นิดนึงอ่ะแค่นั้นเลย แล้วก็ไส้ที่อาจจะต้องหนากว่านี้เหรอแต่ว่ามัน ด้วยราคาด้วย450 บาทอะทรัฟเฟิลก็เลยคิดว่าโอเคเข้าใจได้ ตามนั้นค่ะ
กินได้เรื่อยๆนะ
พี่ต่อบอกมันกินได้เรื่อยๆเพราะมันชิ้นมันบางอ่ะไม่เลี่ยนเท่าไหร่นัก อิ่มมากทุกคนร้านสุดท้ายที่เขาใหญ่ค่ะ อร่อยค่ะ และนี่ค่ะทั้งหมดก็คือการกินตามรอยร้านดังนะคะ ที่ปากช่องเขาใหญ่ ดังนั้นถ้าเกิดมีใครสนใจร้านไหนอยู่ก็สามารถดูรีวิวพวกนี้ได้หมดเลยค่ะเราบิมคัดมาให้ละ แล้วก็โอกาสหน้าจะพาไปไหนนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะว่าอยากให้พาไปไหน ตอนนี้อากาศหนาวกำลังคิดอยู่ว่าจะลงใต้หรือขึ้นเหนือดี ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ วันนี้ไปก่อนละ รีบขับรถกลับกรุงเทพค่ะ บ๊ายบาย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถาดนี้กินสองคนก็คือคิดว่าสบายอ่ะ
ต่อเขาบอกว่าถาดพิซซ่าเนี่ยกิน2คนสบาย ทุกคนในคลิปคงรู้แล้วแบบ แล้วมาลงทำไมว่าเราสมัครคนช่วยกิน ฉันลงใน IG ไปค่ะว่าจะรับสมัครคนช่วยกินนะคะ
เธอไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งฉันกินกี่มื้อ
นี่ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว คิดว่าปีใหม่จะมีรับสมัครเนาะ คนมาช่วยเรากินเนาะพี่ต่อเนาะ สัก3คนค่ะ ยังไงทุกคนรอดูการเปิดรับสมัครของเราได้นะคะ ที่ IG ดิฉันแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะช่องทางเดียวเพราะว่าไม่งั้นอาจจะตอบไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวมันจะงง